โอ้ ลากขาหนาวเลย ด้วยนะครับผมอยู่กับผม TANWA Channel นะครับวันนี้ผมจะพา ทุกคนมาดูผานสี่ ติดถังปุ๋ยนะครับผมไถกบปุ๋ยนะครับ ก็เป็น มัน1 เดือนกว่าๆนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูการทำงานของเจ้าผานสี่ติดถังปุ๋ยนะครับ พอดีว่าหายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับหนาว สำหรับทุกคนที่ดูแล้วว่า มันใช้ได้นะครับในการทำงานของมันก็สามารถ inbox ติดต่อสอบถามแต่ผมจะทิ้ง ลิงก์เบอร์โทรไว้ให้นะครับผมสำหรับใครที่ติดตามเพจอยู่ก็ ทักมาในเพจเลยนะครับผมเพจ TANWA Channel นะครับ ถ้าใครที่ติดตามเพจผมอยู่นะ ผมก็สร้างเพจมา1 เดือนกว่าๆก็จะใส่สาดดินขึ้นนะครับผมเลยต้องขับไวหน่อย นะครับ ก็จะมีเม็ดปุ๋ยน้อยๆนี่นะครับ ก็ผมเปิดคลิปนะครับเลยก็ต้องเดินไปนิดหน่อยนะครับก็นี่นะครับผมรอยดินสาดขึ้นร่องร่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเลยนะครับ มาแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นรอยฝนตกด้วยนะครับขาวกุเลยนะครับเป็นปล่อยๆนะครับฝน ก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับ ลงพร้อมกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็วันนี้มาถ่ายเองเลยนะครับ นี่นะครับต้องขับไวหน่อยนะครับ ให้ดินมันสาดขึ้นร่องนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปใส่มันเลย ใส่ปุ๋ยมันเลยนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ โอ้โหเปียกใหญ่เลยโทรศัพท์ นี่ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับ ปกติก็ใช้มือถือถ่ายเลย ไปเลย นี่นะครับทุกคน นี่ผมนั่งอยู่หลังผานนะครับ นี่ครับทุกคนก็จะเห็นผาน ใบหน้าสาดนะครับ ส่วน ไอ้ท่อที่ยื่นออกมาก็เป็นที่ เอาปุ๋ยออกนะครับ อันตรายนะครับทุกคน หาขึ้นตามผมนะครับเผื่อจับไม่ถนัดนะครับก็จะเป็นอันตรายต่อตัวเราได้นะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็เกือบตกเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ค่อย ชำนาญในการขึ้นถ่ายนะครับ ขึ้นถ่ายแบบนี้ แบบหลังผานนะครับเผื่อแบบผานสะบัดเราอาจตกลงได้ครับก็จะเป็นอันตรายต่อตัวเราเองนะครับ เผื่อแบบคนขับมองไม่เห็นนะครับ ก็เตือนไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับผม ไปแล้วนะครับ ส่วนที่ท่านใดที่ดูใน YouTube ผมนะครับก็ สามารถ ที่ผมจะส่งให้ทุกคนดูนะครับ ที่ผมจะทิ้งไว้ให้ทุกคนดูนะครับ โอ้พูดกลับกัน เหนื่อยนะครับเหนื่อย ขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่พูดกลับกัน นิดนึง นี่นะครับก็จะ เห็นว่าดินสาดปุ๋ยกบนะครับ ไถกบปุ๋ยนะครับ ก็นี่นะครับก็จะเป็นเห็นเม็ดปุ๋ยนะครับขึ้นมาด้านบนครับ ส่วนผานหน้าก็ทำหน้าที่สาดดินขึ้นนะครับก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับผลงานของเจ้าผานสีนะครับ นี่นะครับ ปุ๋ยออกมาแล้วนะครับ ที่ผมต้องวิ่งข้างร่องคือว่าผมจะให้ทุกคนได้เห็นใบผานด้วยนะครับ ถ้าถ่ายด้านหลังก็จะเห็นแต่คัดท้ายนะครับผม ถ้าถ่ายหน้าก็จะเห็นเยอะเลยนะครับ ผมกำลัง ฝึกเด็กใหม่อยู่นะครับ เด็กตัดต่อนะครับ ทีมงานตัดต่อนะครับกำลังฝึกอยู่นะครับ นี่ทีมงานตัดต่อผมมีอยู่2 คนนะครับ ก็เด็กฝึกคนหนึ่งนะครับ กำลังฝึกให้อยู่นะครับผม แล้วก็คน ตัด ปัจจุบันก็ พยายาม ตัดให้นะครับผม เขาก็ว่างไม่ว่างบ้างนะครับผมบางทีผมก็ตัดเองนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ วางลงแล้วนะครับ ก็ใส่เกียร์แล้วไปเลยนะครับ นี่นะครับผม โอ้ยล่ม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  เกือบแล้วเกือบแล้ว บรรยากาศยามเช้าก็สบายหน่อยนะครับเย็นๆฝนตกนะครับ ฝนปล่อยๆนะครับบรรยากาศก็หนาวนิดนึง แต่ตอนค่ำนี่นะครับต้องรีบอาบน้ำเลยนะ นี่นะครับผมก็จะสุดหัวร่องแล้วนะครับ หอบเลยวิ่งไม่ทัน ที่ขับไปๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมว่าต้องให้ดินสาดขึ้นบนร่องด้วยนะครับ ถ้าขับช้าดินมันจะไม่สาดนะครับ ครับเมื่อกี้ปุ๋ยหมดนะครับไปใส่ปุ๋ยมานะครับ ก็ไปใส่ปุ๋ยมาก็มาอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ปุ๋ยหมดถังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับผม สุดหัวร่องเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปิดจ็อบล่องสุดท้ายนะครับ สำหรับเจ้าผานสี่กับรถไถ24แรง B2420 นะครับ ปิดจ็อบล่องสุดท้ายนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะลงวันนี้นะครับ นี่ครับปิดจ็อบลงสุดท้ายนะครับ ไม่กล้าวิ่งนะครับเมื่อยแขนด้วยหอบด้วย นี่นะครับผม ถ้าเสียงหายใจดังเข้าไป นี่นะครับ
อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวอนพอให้พึ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายค่าฟังกันตายไปหลายคนให้นามสกุลผมเป็น
นี่นะครับผมผลงานของเจ้าผานสี่นะครับ กี่โมงไม่รู้ ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ แต่ใช้เวลากี่โมงก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับผม ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับใครที่ดูและสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ